เริ่มแล้ววะเนี่ย
เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ บุ้ย <laughs> สวัสดี
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมากิน อะไรเอ่ย กินจุ้ม
ชา ชาบูชาบูอีสาน
ชาบูชาบู
มาค่ะ จำแจวเด้อจ้า จำแจวก็สมผักเนาะค่ะแซ่บ
กุ้งมังกร
ๆบ่มีการหยังก่อนการทุบการหนีบ
กินตัวใหญ่ๆ
กล้ามกับปูหน้าด้วยจ้ะ
โอ้
อืม
แซ่บบ่
แบบ เล็กกาเล็กกา
จิ้มแล้วค่ะ
อืม แซ่บๆจ้าแซ่บ
มาค่ะพี่น้อง
ๆมาเด้อค่ะพี่น้องเลย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยอ่ะ
พี่น้องป้องปาย
กินให้อ้วนรวย ต่อไปก็ มานั่งฝอยเรื่องลุงพล คนหล่อแห่งบ้านกกอก ชมทุกวัน สู้ๆนะคะลุงพล สอง ส้มผักพี่น้องทำเอง เฮ็ดเมื่อวันศุกร์ อืม จับครับ
เอ้ยให้ดัง กรอบกรอบกรอบ
ชม
แซ่บคักจ้า คือว่ามีเสียงคือเขาเจ้าเห็นเนี่ย ฟินมากค่ะ ฟินมาก
ต้นนาทีเหรอ3 นาทียัง
มาลูก
อืม
มาจ้ะมา
แซ่บแซ่บ ตัวนี้ไม่ได้เปิดหรอ
เนี่ยดูลายก็ต้องกินด้วยน้ำนี่เลย แซ่บๆจ้า สมพักจ้านัวขนาด
ก็มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เด้อจ้า ไปกินทีหลัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไผ
เลโอน้องเลโอ channel จ้า ขอบคุณค่ะ